สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ จะไปร้องคาราโอเกะกันแล้วนะคะ ตามมานะคะ อยู่กับโซเฟอร์สาวสวยนะคะ น้องเกดเหมือนเดิมนะคะ ประเทศนอร์เวย์นะคะ ดูนะคะเอาเอาเหมือนเดิมนี่แหละช่างมันแต่ทางเดิมมันไม่ไม่เห็นมันไม่ถนัด ฮึบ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 นะคะ วันนี้จะวันนี้จะไปร้องคาราโอเกะให้ดูนะคะ ลันลาลันลาก่อนเดี๋ยวเมารถเรา โอเคนะคะ ตามมานะคะ วันนี้ไปซับสบอยนะคะ ไปหาคุณพี่สาวนะคะ คุณพี่กิตนานะคะ ผมเปียนะเราวันนี้จะหางเครื่องนะคะ ถักเปียตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ยจะไปไหนตื่นเต้นยังก็จะไปประเทศไทย <laughs> จะไปที่ไหนก็ตื่นเต้นยังกับไปบินไปไทยแลนด์พี่น้องเอ้ยข่อยก็ได้ ข่อยก็เป็นคนผิดปกติอีหลี อุ้ยเราว่าจะเขียนบอกเกตอยู่ว่าให้เอาที่ตั้งขาเอามาด้วยไหม
เออไม่ได้
เนี่ย ตั้งขาอันเนี้ยเราว่าจะมาตั้งตรงนี้ไงแล้วเราจะพูดพูดไง
เออ
เออแล้วทีนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่จะมาไงนัดสิบเอ็ดโมงไง <laughs> เราก็เลยว่าจะได้เขียนบอกอยู่ได้อะไรอยู่อย่างเงี้ย
เออ
แล้วพี่ก็เลยคิดว่าเกตคงมาเลทบ้างอยู่เนี่ย <laughs> พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เดินสายทุกวันนะคะแต่เงินเดือนไม่มีนะคะ <laughs> งานเยอะนะคะ รับงานไว้ทุกงานทุกงานนะคะวันนี้งานฟรีนะคะ <laughs> สองสาว
งานแถม
สองสาวนะคะ
งานแถมเจ้าภาพ
งานแถมเจ้าภาพนะคะวันนี้สองสาวจะไปแต่เช้าเลยนะคะไปร้องคาราโอเกะ น้องๆใครอยากให้ไปหาก็ก็หลังไมค์ไว้ไม่ได้นะคะ <laughs> ว่างตลอดนะคะ จะไปแวะแวะร้องคาราโอเกะไปทานข้าวไปกินส้มตำ
อืม
เดินชมวิวนะคะ ถ้าไม่เมาก็ลั่นลาลั่นลาดีดีพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าเมานี่ไม่เอาไหนซักกะเรื่อง มาดามฟาร์มถ้าอยากไปก็ตามนะคะมาดามฟาร์ม
อืม
มาดามพี่ตามไปก่อนนะคะ เพราะวันนี้ ห้าสิบยังแจ๋วนะคะ ถักผมเปียนะบอกไว้ก่อน ปากก็สีชมพูนะคะลิปสีเมื่อวานนั้นเนี่ยเจ็ด
อ๋อ
ก็เลยใส่เสื้อสีให้มันขึ้นขึ้นกล้องหน่อย
ฟอนเนยไหมเราเทสเมื่อวาน
วันเนย นั่นแหละก็คือพอใจทุกอย่างแหละเพราะว่า
อ่า
ก็เลยใส่เสื้อผ้าให้มันสีสดใสมันขึ้นกล้องไง
อ่า
เพราะเราต้องอาศัยอันไหนที่มันแจ๊ดแจ๊ดเด่นเด่นไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราเรียบร้อยสีผู้ดีผู้ดีมันไม่ขึ้นกล้องพี่น้องเอ้ยมันก้นดำ ก้นดำมันสีดำตื้มไปอีกอืม อันไหนแจ๊ดแจ๊ดก็จัดเบิดพี่น้องเอ้ย อืมบ้านมาดามฟาร์มนั้นเนี่ย
อืม
อืม ไม่เจจะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะเออ
ยัง
โอ้ยังเนาะโอ้ใช่ใช่ สะพานนี้ ที่เราไปหาเห็ดป่านี้เออเนี่ยเรามาหาเห็ดป่านี้กับพรเดินมาน่ะ
อันนี้รอดเด้ อ่า
แล้วก็เดินกลับไปทางบ้านไร่ปามพร
อืม
พี่กินบอกว่ามีผักดองไหมบอกว่าไม่มีอืม
อ๋อกินหมดแล้ว
อืมแกแก
ไม่ได้ดองใช่ไหม
อืมไม่ได้ดวงเพราะไม่ได้ไปจ่ายตลาดนี่แหละ
เออพี่ดอง อร่อยนี่เดี๋ยววันหลังจะซื้อ
อืม
ผักไปให้พี่ดอง
เออซื้อมาเลย
อืม
ซื้อมาเลยดองไงได้
อืม
เอาเอาเอาต้นหอมกับกะหล่ำปนกันไง
อ่า
ต้นหอมไทยนะมันก็หอม
อืม
อืม พอดีวันนั้นให้ไอ้เกตเขาเอาฟักทองมาให้ก็เลยให้เกตไป
น้องวีด
เออน้องอิด
พูดสลับกัน
อืม อ๋อนี่เกตเนาะอืมน้องอิดอืม พอเรา เราก็ดองเสร็จแล้วเราก็กินไปครั้งเดียวกินแค่ครั้งเดียวเองกินแล้วแล้วที่ที่เหลือจะทำไงเนี่ย
อืม อืม
เราก็เลยว่าใครจะมาหาเราวะเราก็ ไม่มีใครมาพอดีอิดมาเราก็เลยให้อิดเขาก็ชอบกินไง
อืม เอออร่อยดี
เออคนไหนที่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 เคยชอบกินผักดองเรา
อืม
เราก็คิดถึงไง พี่กินเขาก็ชอบ
อืม
เกตนี่เพิ่งเพิ่งเคยชิมใช่ไหม
อ่าเพิ่งเคยชิม
อ่าแต่กิตนาชอบแล้วก็ อิดชอบ
อืม
แล้วก็อุบลรัตน์ชอบน้องหนิงอ่ะ
อ๋อเออ
อืม น้องนัทคือชอบหมดอ่ะก็คือ อ่าแล้วก็น้องอ่าน้องอีทน้องจิ๊บ เขาซื้อประจำไง
อืม อ๋อ
เพราะว่าเขาสั่ง
เออ
กับข้าวเขาซื้อประจำ
อืม
ตอนที่ตอนเราขายของเราก็ทำทุกวันอ่ะเนาะ
อืม
ทำทุกวันแล้วก็เราก็ขายถุงละห้าสิบไง
อืม
แล้วก็ป่นก็คือชุดละร้อยห้าสิบอ่ะ
อืม
พี่น้องเอ้ย อีกครึ่งชั่วโมงถึงนะคะไม่ใช่อีกตีไปชั่วโมงเนอะพี่น้องเอ้ยตีไปชั่วโมงเนอะพี่น้อง
อืม ประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันต้องเข้าไกลๆไง
อืมไปเรื่อยๆ เราเราไปเรื่อยๆเราก็อย่าเร่งเร่งรีบ
บ้านแกอยู่แบบว่าเข้าไปอีกไง
อืม อ่า
เข้าไปลึก
เพราะเราต้องขับเย็นๆไป ดูวิวไปเรื่อยๆนะคะ วิวประเทศนอกพี่น้องเบิ้ง ถนนก็ไม่มีรถดูที่พี่น้องผู้ใดขับรถเป็นกับเป็นตะขับเป็นอยู่เด้
ยัง
<laughs> รถบ่มีพี่น้องเอ้ยมันเป็นยังคือเอาใบขับขี่เขาหยาดแต่
ไอ้ไปไงกำลังจะได้
อืม
ไปก็เก่ง
นั่นแหละก็คือตอนนี้ก็เหลือขับแล้วทุกคนใครก็แล้วแต่ก็คือขับได้คือพี่ชื่นชมอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม เครื่องบินอะไรวะนั่น สงสัยเขาฝึก
พี่น้องเอ้ยในประเทศนอร์เวย์ถนนบ้านเขาพี่น้อง เดี๋ยวไปร้องเพลงคาราโอเกะให้ฟังแล้วจะอัดวิดีโอให้ดูนะคะ อาจจะอัดเพลงให้เบิ้งพี่น้องร้องว่าเป็นดอกแต่ว่าเป็นหางเครื่องได้นะคะ จะร้องไอจินตลาร้องสิริพรร้องบ่ได้จ้าเพลงพี่น้องแต่ว่าสายมัวได้นะคะ โอเคนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนนะคะ